สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันที่ช่องสัตว์เลี้ยงบ้านนานะครับ วันนี้ผมจะพามาดูกรงไก่ฟ้าผมนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวได้ประมาณ 3 วันแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการบังลมนะครับ อันนี้ผ้ายางก็โดนแดดไปช่วงก่อนๆนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว แต่อันนี้ก็คือไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ไว้รอดูฝนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้แค่พอให้กันลมไปก่อนนะครับ ใส่อีกทีนึงก็คือไว้กันฝนอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ให้ไก่โดนละอองฝนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนละอองฝนแล้วเดี๋ยวก็ไม่สบายอีกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นด้านในครับ ใส่มุ้งกันยุงไว้เรียบร้อยครับผม อันนี้ประตูเข้าไปในโซนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอีกทีหนึ่งครับ มีแค่นี้ครับประตู แต่หมาไม่มากวนนะครับ หมาไปหาเข้าทางอื่นหมดเลย อันนี้ก็เอาไว้ค้ำครับ ช่วงไหนแดดออกก็ให้ไก่ได้รับแสงแดดเต็มที่ครับ อันนี้ก็เอาไว้ป้องกันลมโกรกครับ ทำไมถึงต้องป้องกันลมโกรก เพราะว่า ป้องกันให้ไก่ไม่สบายนะครับ ถ้าหากว่าไก่ไม่สบายแล้ว การรักษาค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แล้วโอกาสรอดก็ยากด้วยนะครับ เราใช้วิธีป้องกันมากกว่าที่จะรักษานะครับ กันลมครับผม โอเคครับ วันนี้ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ